สรุปตลาดหุ้นหนึ่งนาที วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี หกแปด เซ็ตบวก เจ็ด จุด ปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด จุด มูลค่าซื้อขาย หกหมื่นสองพัน กว่าล้านบาท เป็นสถาบันและต่างชาติซื้อสุทธิรวมกัน สามพันแปดร้อย กว่าล้านบาท เมื่อคืนดัชนีหุ้นหลักของสหรัฐปิดผสมไปทางบวกนะครับ ตลาดคลายความกังวล อิสราเอลและอิหร่าน แล้วกลับมาให้ความสำคัญกับปัจจัยพื้นฐานโดยโฟกัสไปที่เฟด ซึ่งเมื่อคืนประธานเฟดบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังแข็งแกร่ง จะขอรอดูผลกระทบจากภาษีทรัมป์ก่อน ซึ่งตลาดคาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยวันนี้คึกคักมีมูลค่าการซื้อขายที่ดีมาก โดยช่วงเช้ามีแรงขายทำกำไร แต่ช่วงบ่ายก็มีแรงซื้อหุ้นเข้ามา หลังจากกนง.มีมติคงดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะโตเพิ่มขึ้นเป็น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทำให้ภาวะตลาดวันนี้ดูมีความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจไทยมากขึ้นครับ